สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐวสาจินดามรกุฎชื่อเล่นชื่อน้องวิวค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องบ้านหลังหนึ่งค่ะ แต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง พ่อแม่บอกว่า วันนี้ยังไม่ไปเที่ยวกันเลย ก็เลยพาไป ขี่รถ ไปสวนน้ำ จากนั้น ก็พาไปเที่ยวสวนสัตว์ แล้วเวลาถึงกลับบ้าน ก็ขี่รถกลับบ้านไป
ทำไมมันสวนสัตว์กันเลยอ่ะ
เสร็จยัง เสร็จแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออโอเค